สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการดำเนินงานและกิจกรรมของโรงเรียนสำเต็งกังเซ็นทรัลที่เข้าร่วมโครงการความร่วมมือพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริในราชอาณาจักรภูฏาน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงทิมพูไปเมืองปูนาคา ระยะทาง 75 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง เส้นทางคดเคี้ยวไต่ไปตามสันเขา การเดินทางจากกรุงทิมพูไปเมืองปูนาคาต้องผ่านยอดเขาดอจุลาสูง 3,048 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสจะสามารถมองเห็นเทือกเขาหิมาลัยได้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงแวะพักและทอดพระเนตรสถูป 108 องค์ ที่สมเด็จพระราชินีดอจีวังโมวังชุก พระราชินีองค์ที่ 1 ในสมเด็จพระราชาธิบดีองค์ที่ 4 แห่งราชอาณาจักรภูฏาน มีพระราชดำริให้สร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชาธิบดีองค์ที่ 4 แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ที่ทรงมีชัยชนะ ขับไล่กลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนทางตอนใต้ของภูฏานได้ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงฝนตกมีหมอกปกคลุมไปทั่ว มองเห็นทัศนียภาพได้ไม่ชัด เวลา 11:15 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงโรงเรียนสำเต็งกังเซ็นทรัล มีผู้ว่าการเมืองวังดีโฟตรังและครูใหญ่เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ มีการจัดขบวนนำเสด็จแบบภูฏานและการแสดงทางวัฒนธรรมของนักเรียน โรงเรียนสำเต็งกังเซ็นทรัลตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2505 อยู่ในพื้นที่ห่างไกล การเดินทางยากลำบาก เดิมใช้กระท่อมชั่วคราวเป็นห้องเรียน ต่อมาสร้างอาคารถาวร และยกระดับเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น ตามโครงการปฏิรูปโรงเรียนของรัฐบาลภูฏาน เพื่อให้นักเรียนไม่ต้องย้ายที่เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ปัจจุบันเปิดสอนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 4 มีครู 40 คน นักเรียน 794 คน ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนประจำ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โรงเรียนนี้เข้าร่วมโครงการความร่วมมือพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 มีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน เพื่อให้เห็นสถานที่จริง เห็นผลการดำเนินงาน เพื่อจะได้ช่วยแก้ไขและพัฒนาได้ตรงจุด ปัจจุบันโครงการอาหารกลางวันที่ดำเนินงานตามพระราชดำริประสบผลสำเร็จดี เนื่องจากน้ำดีดินดี จึงปลูกผักสวนครัวได้ ให้ผลผลิตมากถึงปีละ 1,000 กิโลกรัม มีรายได้เข้าโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนกว่า 20,000 บาท สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดโรงเลี้ยงไข่ไก่พระราชทาน ที่ปัจจุบันสามารถผลิตไข่ไก่ให้นักเรียนบริโภคได้คนละ 3 ฟองต่อสัปดาห์ โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านการเกษตรของโรงเรียนอีก 3 แห่งที่เข้าร่วมโครงการความร่วมมือพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในราชอาณาจักรภูฏาน ได้แก่โรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นแซงคา โรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นยูรุง และโรงเรียนมัธยมนอบูลิง โรงเรียนทั้ง 3 แห่งนำรูปภาพผลงานโครงการเกษตรมาแสดงให้ทอดพระเนตร เริ่มตั้งแต่ปรับพื้นที่ เตรียมดิน ทำระบบน้ำ ทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไว้ใช้เอง ปัจจุบันพืชผักเริ่มให้ผลผลิตบ้างแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตระหนักถึงความสำคัญของอาหาร เพราะกว่าจะผลิตอาหารได้ไม่ใช่เรื่องง่าย อาหารมีความสำคัญต่อชีวิตคนเรา ทำให้อิ่มท้อง ทรงริเริ่มให้ดำเนินโครงการเกษตรอาหารกลางวันในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหาร และมีโอกาสได้เรียนหนังสือ เวลา 16:15 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปจุดถ่ายภาพป้อมปราการปูนาคา ทอดพระเนตรทิวทัศน์ของป้อมปราการปูนาคา ชับรุงงาวังนำเกลพระชาวทิเบตสร้างป้อมปูนาคาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2180 เป็นป้อมปราการขนาดใหญ่และเก่าแก่เป็นอันดับ 2 รองจากป้อมปราการเมืองทิมพู ป้อมปราการนี้ถูกไฟไหม้ถึง 6 ครั้ง อุทกภัย 1 ครั้ง และแผ่นดินไหว 1 ครั้ง หลังจากทรงฉายภาพป้อมปราการปูนาคาแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระดำเนินข้ามสะพานไม้ที่ทอดตัวไปยังป้อมปราการปูนาคา ทอดพระเนตรพระวิหารต่างๆภายในป้อม มีส่วนที่เป็นสถานที่ราชการและศาสนสถาน ที่พระวิหารใหญ่ประดิษฐานพระศรีศากยมุนี ประดิษฐานสรีระของคุรุรินโปเช หรือพระชาวอินเดียผู้นำศาสนาพุทธเข้าไปเผยแผ่ในภูฏาน ชาวภูฏานนับถือและยกย่องให้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สอง ป้อมปราการปูนาคายังใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่นพระราชพิธีราชาภิเษกของสมเด็จพระราชาธิบดีอูเกนวังชุก พระราชาธิบดีองค์ที่ 1 ของภูฏาน เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2450 และพระราชพิธีอภิเษกสมรสของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก กับสมเด็จพระราชินีเจตชุมเพมา เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 การเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานในครั้งนี้ทำให้ทราบว่าภูฏานเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากร ให้มีการศึกษาที่ดี มีร่างกายดีและมีความสุข ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่ยังคงความงดงาม สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศ เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ขณะเดียวกันพระราชวงศ์และรัฐบาลของภูฏานยังพยายามร่วมมือกับมิตรประเทศ เพื่อพัฒนาให้ภูฏานเจริญก้าวหน้า แต่คงไว้ซึ่งอารยธรรมที่หาได้ยากยิ่งในปัจจุบัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน